เมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบ นาฬิกา ณ ที่ทำการสมาคมทหารผ่านศึกจังหวัดลำพูนร้อยเอกทองสุข ถาปิงยศ นายกสมาคม เป็นประธานในการแถลงข่าวการจัดกิจกรรมคอนเสิร์ตการกุศลภายใต้ชื่อโครงการชาวลำพูนร่วมร้อยดวงใจสู่ทหารผ่านศึกลำพูน โดยจัดให้มีการแสดงคอนเสิร์ตของศิลปินลูกทุ่งที่มีชื่อเสียงเจ้าของบทเพลงยิปสิบนิกนิรนามแบบเต็มวง พร้อมด้วยการแสดงมายาเกลเกมอพันหน้าหนึ่งฟรีแมนโชว์ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูน อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน ตั้งแต่เวลา สิบแปด นาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาโดยการจัดกิจกรรมครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์ เพื่อเป็นสวัสดิการให้กับสมาชิก และครอบครัวสมาชิกของสมาคมทหารผ่านศึกลำพูน เพื่อเป็นทุนการศึกษาสำหรับบุตรหลานของสมาชิกเพื่อจัดซื้ออุปกรณ์สำนักงานสมาร์ทมอทหารผ่านศึกลำพูน เพื่อช่วยเหลือผู้พิการซ้ำซ้อนในจังหวัดลำพูนสำหรับโครงการนี้ทางสมาคมทหารผ่านศึกลำพูนใคร่ขอความอนุเคราะห์จากท่านและหน่วยงานอของท่านให้การสนับสนุนซื้อบัตรเข้าชมคอนเสิร์ตในครั้งนี้โดยจะมีเจ้าหน้าที่จากสมาคมหรือตัวแทนของสมาคมที่มีบัตรประจำตัวลงลายมือ ของนายกสมาคมและจะมีการจำหน่ายบัตรล่วงหน้าในเขตพื้นที่จังหวัดลำพูน และใกล้เคียงทางสมาคมไม่มีการขอรับบริจาคเรี่ยไรใดๆนอกจากท่านช่วยสนับสนุนบัตรเข้าชมคอนเสิร์ตเท่านั้น สินชัยพัชรธนาพร เรียบเรียงวริศราทินนา รายงาน
ศึกลำพูน ได้รับอนุมัติจัดกิจกรรม จาก ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนและนายอำเภอเมืองลำพูน เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับ ทางสมาคมและครอบครัวสมาชิกทหารผ่านศึกลำพูน เป็นทุนการศึกษาสำหรับบุตรธิดา ของ สมาชิกสมาคมทหารผ่านศึกลำพูน สามเพื่อจัดซื้ออุปกรณ์สำนักงาน สมาคมทหารผ่านศึกลำพูนและสี่ เพื่อช่วยเหลือผู้พิการซ้ำซ้อน ในจังหวัดลำพูน ในการนี้ การจัดกิจกรรมคอนเสิร์ต ในนามของ นักร้องลูกทุ่ง นะครับ นิกนิรนามแบบเต็มวง จะเปิดการแสดง ในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย หก เจ็ด สถานที่ องค์การทหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนอำเภอเมืองจังหวัดลำพูน ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกา ถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา น.โดยมีวัตถุประสงค์ ในการจัด เพื่อเป็นสวัสดิการ ให้กับ
นางฟ้านักบุญ หญิงเก่งคนกล้าคุณฟ้าพรหมพรเอี่ยมจิตเมตตาผู้บริหารระดับสูงสนามกอล์ฟในเครือกัสซันมาตรวจโบสถ์เล็กๆสวยงามและพระประธานพระพุทธมหาจักราพรรดิองค์ใหญ่ที่ครอบครัวนักบุญตัวจริงเสียงจริงสร้างและหล่อถวายตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก่อนเกิดการระบาดโรคร้ายโควิด ปีนี้คุณประวิตรเริงโพ คุณฟ้าพรหมพรและน้องกษันรับเป็นประธานหลักทอดกฐินสร้างโบสถ์และพระประธานให้เสร็จวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสาธุอนุโมทนาบุญร่วมกันค่ะ
คุณฟ้าก็ได้มาติดตามนะคะกฐินนะคะอันนี้วัดช่างเพี้ยนเป็นวัดหน้าสนามกัสซาเลกซี่พนักงานเราได้กราบไหว้นะคะปีนี้ทางครอบครัวเราทาง สนามกอล์ฟกัสซันและคุณประวิตรคุณฟ้าน้องกัสซันก็มาเป็นประธานนะคะเราเป็นหลายวัดก็มาร่วมด้วยช่วยกันกฐินสามัคคีนะมาทำโบสถ์หลังนี้ให้เสร็จนะคะยังไม่เสร็จก็ไม่เป็นไรทำไปเรื่อยๆนะคะอันนี้ค่ะเป็นพระประธานพุทธมหาจักรพรรดิเราหล่อตั้งแต่ปีสองห้าหกหนึ่งหรือประมาณเนี้ยตอนที่ทราบว่าหกสองมาเนี่ยตอนที่ทราบว่าคุณหมอชาติป่วยแล้วก็เป็นวันเกิดคุณหมอชาติกับวันเกิดคุณประวิตรนะคะชื่อพระพุทธมหามณีหล่อจากโรงหล่อพลวัตค่ะเอ่อเป็นทองเป็นโลหะนะคะสี่แสนห้าหรือประมาณเนี้ยนะคะจากนั้นเราก็ลงทองปิดรักเอาไว้เดี๋ยวพอโบสถ์เสร็จเราก็จะปิดทองให้เหลืองอร่ามนะคะก็ก็ฝากชื่อเอาไว้นะคะคุณประวิตรเลิงโพห้าครอบครัวค่ะคุณพรหมพรหยุติรดาคุณกัสซันเลิงโพพร้อมพนักงานกัสซันนะคะแล้วก็คุณหมอเอชาคุณหมอบุญดีนะคะครอบครัวครอบครัวที่สามคุณชัยสิทธิ์คุณพิมพายครอบครัวที่สี่คุณหมอวรพันธ์คุณหมอเปรวลีพร้อมครอบครัวครอบครัวที่ห้าก็คุณปุ้ยหลินคุณน้องทำครอบครัวนะคะก็ปีนี้อย่าลืมนะคะกฐินสามัคคีร่วมด้วยช่วยกันวัดช่างเพี้ยนวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคมสองห้าหกเจ็ด
ตุลา
เวลาเท่าไหร่นะคะหลวงพ่อ
บ่าย
ตอนบ่ายนะคะ สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไปนะคะไปข้างหน้ากราบนมัสการ ปิดไปนะคะเป็นโบสถ์เล็กๆซึ่งเราก็จะทำให้เสร็จนะคะวัดช่างเพี้ยนนะคะกฐินเสาร์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด เวลา สิบสามถึงสิบห้า นาฬิกานะคะค่ะค่ะค่ะโอเคนะคะวัดช่างเพี้ยนนะคะวัดหน้าสนามกาซาเลกาซี่นะคะกฐินเสาร์ ยี่สิบหก ตุลาเวลา สิบสามถึงสิบห้า นาฬิกานะคะสาธุอนุโมทนาบุญนะคะกฐินสามัคคีมาร่วมด้วยช่วยกันนะคะ